กัด กัดดิกัดกัดกัด กัดดิต้องกัดดิกัดดิเดี๋ยวมาถือไปให้กัด กัดไอ้นี่นี่กัดไอ้นี่ โอเคพอก่อน กัด กัดดิกัดกัดกัด กัดดิต้องกัดดิกัดดิเดี๋ยวมาถือไปให้กัด กัดไอ้นี่นี่กัดไอ้นี่ โอเคพอก่อน กัด กัดดิกัดกัดกัด กัดดิต้องกัดดิกัดดิเดี๋ยวมาถือไปให้กัด กัดไอ้นี่นี่กัดไอ้นี่ โอเคพอก่อน กัด กัดดิกัดกัดกัด กัดดิต้องกัดดิกัดดิเดี๋ยวมาถือไปให้กัด กัดไอ้นี่นี่กัดไอ้นี่ โอเคพอก่อน